วันนี้นะครับ เราจะมาเล่นผีถ้วยแก้วกัน
ไม่เอาไม่เล่น
อะไรมาถึงที่แล้วก็เล่นสักหน่อยดิ
ไม่เอา
มาถึงที่แล้วไม่น่ากลัวก็ไม่มืดแล้วจะเล่นเหรอ
อะไรนั่งกันมืดๆนี่ทำไม ไม่เล่น
ขอเชิญดวงวิญญาณ ที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้ ลงมาประทับอยู่ในแก้วด้วย เอาดิ จะถามอะไรอะ
ทำอะไรก็ได้เลยวะ
คุณเป็นอะไรตายครับ ตก ตกเชี่ยอะไรวะ
แล้วคุณ อกหักใช่ไหมครับ อาจจะตกหลุมรักก็ได้นะเว้ย
นั่นไง ชัดเลย
คุณเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ อยากรู้
แล้วตอนนี้คุณรู้สึกยังไงครับ รู้จัก reaction Facebook ด้วยอ่ะ
ขำ ไร กู ไม่ ตลก
Let's drink!
ชิบหายแล้ว
เกิดเป็นผีไทยอ่ะ คะขาใช้มันถูก ชาติหน้าฝึกใหม่นะ
คะ
ยังจะฆ่าอีก มานี่ ไหนคำว่าสวัสดีค่ะสะกดคำว่าค่ะสิ ครบหรือยังไม้เอกอยู่ไหน ไม้เอก นี่ไง ไหนลองอีกทีหนึ่งคำว่านะคะ ไหนสะกดคำว่าคะสิ
ตั้งใจเรียนนะเคฟ
ผิด คำว่าคะไม่มีไม้เอก ภาษาไทยมันยากตรงไหนเนี่ยคะขาคะขาเนี่ยโถ่เว้ย
อ่ะ กู transfer ไปให้ละ